ฮัลโหล วันนี้นะคะ ตัวแทนทีม ซี อาร์ และ ซี ซี จะมานำเสนอวิธีการหาจำนวนซ้ำและก็นับจำนวนของสิ่งที่เราต้องการค่ะ จากที่เห็นนะคะ เรามีข้อมูลของลูกค้าเนี่ยเป็นจำนวนมากเลยนะคะ และฐานข้อมูลแต่ละฐานเนี่ยก็มีหลายฐานเหมือนกัน หลายข้อมูลเหมือนกัน ทีนี้วิธีง่ายๆในการนับจำนวนข้อมูลที่เราต้องการ เราจะมาใช้สูตรค่ะ
แล้วก็มาเริ่มทำสูตรกันนะคะ ก็เท่ากับ count if x อันนี้ แล้วเราก็เลือกข้อมูลที่เราอยากจะหา ก็เวลาเลือกค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆนะ ความถนัดไม่เหมือนกัน แต่ถ้าของเราก็จะเป็น shift n down เสร็จแล้วเราได้ตามแล้วคือแถวที่ แปด ถึงแถว สี่หนึ่งเก้า สุดท้ายแล้ว ก็มาใส่คอมมาหนึ่งที แล้วก็ฟันหนูเท่ากับ อันนี้เนี่ยเราจะเป็นค่า x x x ไว้ก่อนนะคะ ยังไม่ได้ใส่เดี๋ยวเราค่อยไปหาที่หลังเนาะ แล้วก็ใส่ฟันหนู แล้วก็ใส่ปิดวงเล็บเนาะ แต่ถ้าเราหาจำนวนนะคะ เราจะต้องล็อกสูตรมันไว้ก่อน ก็คือกด เอฟ สี่ ค่ะเพื่อนๆ กด เอฟ สี่ เพื่อที่เราจะล็อกแถวที่หนึ่งจนถึงแถวสุดท้ายนะ เราล็อกเองไว้ก่อน แล้วก็กด enter ได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะมาหาค่า หนึ่งพัน กิโลกันนะคะ สูตรเนี่ยเราได้มาแล้วค่ะ เราก็ก๊อปข้อมูลที่เราอยากหา แล้วเราก็มาวางแทนค่าเมื่อสักครู่ที่บอกว่าเป็น x x x แล้วก็แค่ enter ค่ะเพื่อนๆ มาแล้ว สองร้อยสี่สิบเก้า แต่เราเนี่ยมันมีหลายอัน หลายข้อมูล ลากทีเดียวไปเลย เห็นไหมคะ มันขึ้น สองร้อยสี่สิบเก้า เพราะว่าตัวเนี้ยหาเป็น หนึ่งพัน กิโล แค่เปลี่ยนค่ะตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ เปลี่ยนข้อมูลที่เราอยากหาว่าเราจะหาอะไร เปลี่ยนแค่นี้เอง ค่าเปลี่ยนแล้วค่ะ เหมือนกันเลย เราอยากหาอะไร เราก็เปลี่ยน นี่ค่ะ เช็คระยะอื่น เราก็แค่ก๊อป copy ในส่วนของข้อมูลที่เราอยากหาค่ะ แล้วเราก็วาง แล้วเราก็ enter มันจะง่ายขึ้นกว่าเดิมมาก ในส่วนของเวลาเราหาข้อมูล
เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ ง่ายนิดเดียวเลยใช่ไหมคะ ลองไปทำดูค่ะ